เธอเชื่อไหม ว่าสองแม่ลูกแค่ต้องการลองใจนิชา
จะยังไงหมูตั้งก็คือเหยื่อของพวกผู้ใหญ่อยู่ดี น่าสงสารจัง
ถ้าสงสาร ก็มาปลอบใจหมูตั้งบ่อยๆสิ ในฐานะแม่ของหมูตั้งก็ได้นะ
อย่าเนียนอย่าเนียน
เผื่อฟุก อ๋อ ก่อนนิชาจะไป เขาเตือนให้ฉันระวังนินให้ดี
คุณนินดูเปลี่ยนไปแปลกๆนะ ไม่เหมือนเด็กผู้หญิงอมทุกข์อมโลกคนเดิมเลย ว่าไงสาคู
พี่สุจริตกับพี่ดีดีเจอข้อมูลสำคัญในคอมของคุณชุลีพร แล้วก็เลยตามไปสืบต่อ จนได้หลักฐานเด็ดมาแก
บอกเลยว่าไม่ได้เด็ดธรรมดาธรรมดานะ
อืม
เด็ดเด็ด ถ้าว่างก็ให้รีบมาด่วนๆเลยนะแต่ถ้าไม่ว่างก็ต้องรีบมาด่วนๆนะ
ได้แกจะไปเดี๋ยวนี้แหละเจอกัน
แก๊งนักสืบได้ข้อมูลอะไรมา
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สาคูทิ้งท้ายไว้ว่าเด็ดสุดยอดเต็มสิบไม่หัก
นี่ครับ
บัญชีม้าเหรอ
ใช่ ม้าของแท้เลยแบบฮี่กรอบกรอบฮี่กรอบกรอบเลยล่ะครับ
พวกรับจ้างเปิดบัญชีเงินฝาก ที่พวกมิจฉาชีพใช้เป็นช่องทางลับแล้วก็ถ่ายโอนเงินที่ได้จากการทำผิดกฎหมายอะเหรอ
ถูกต้อง เงินในบริษัทพิพัฒน์พงศ์ถูกยักยอกเข้าบัญชีม้าพวกนี้ และคนที่โกงบริษัท ก็คือคุณทรงเดช ที่ถูกคุณชุลีพรไล่ออกไป
แล้วก็หายสาบสูญจนถึงทุกวันนี้
ฉันสงสัยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทรงเดชก็คือชุลีพร แต่เรายังไม่มีหลักฐานเอาผิดที่ชัดเจน
ใช่ แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมกับดิดี้สืบจนรู้ว่าที่นี่คือออฟฟิศลับๆของทรงเดช โดยมีชุลีพรเป็นคนซื้อให้
แล้วที่เซอร์ไพรส์ก็คือ ชื่อบริษัทของทรงเดช เป็นหนึ่งในบริษัทลูกของคุณอัครเดช
ฮะ
และที่สำคัญก็คือผมสืบจนรู้ว่าเจ้าของธุรกิจสีเทา ที่ช่วยคุณอัครเดชก่อตั้งบริษัทนี้ก็ใช้บัญชีม้าชุดนี้รับและถ่ายโอนเงิน เหมือนกันเป๊ะ
สรุปว่าทรงเดชชุลีพรอัครเดช มีความเชื่อมโยงกัน
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
ถึงหลักฐานจะไม่เต็มร้อย แต่ว่ามีพิรุธสุดๆไปเลยนะ
ยังเร็วเกินไปที่เราจะฟันธงว่าชุลีพรร่วมมือกับอัครเดช แต่ก็มีความเป็นไปได้มาก
ตอนนี้พวกเราตันอยู่แค่นี้ค่ะ สืบต่อไปไม่ได้ แต่หวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์นะคะคุณรวิทย์
ฉันยังเชื่อว่าคนที่ทำผิดยังไงก็ต้องมีหลักฐานมัดตัวแน่ แค่เราต้องหามันให้เจอ
ขอบคุณทุกๆคนสุดหัวใจเลยนะ
ส่งความรักให้เธอหมดเลยทั้งใจ